บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องแดดบ่เห็นตะเว็นบ่ทันได้ส่องเนาะ ตื่นมาตั้งแต่ห้าโมงเช้ากำลังสิพากันเข้าป่าหาเห็ด มื้อนี้สิเป็นมื้อที่สี่แล้ว มาก่อนกับอีแม่สองคนพี่น้องอันเบากีนะกำลังสวนทางกันเพิ่นกำลังเมื่อนุ่งเครื่อง เนาะ มากับข่าวปองไผปองมันย่างบ่ทั่วดอกมื้อนี้เห็นรถเขาเจ้าจอดสามคันผู้ คนคือสิหลายอยู่ข่อยว่า ทางซาเล้งซาหยังไป ผู้แม่ใหญ่แล้วทากยสิบห้ากยสิบหกยุงมันหลายแฮง รุ่นเด้อเนาะหามาสี่มื้อละมื้อที่สี่นี่จะเป็นจังใด
สบายดีจ้า
ไปย่าง ตะเวนกำลังสิขึ้นพี่น้อง นี่พี่น้องเขามาก็เจอเลย มันมันพอมื้อวานนี่นะซ่อนเก็บจุ๋มจุ๋มแล้วเห็นสองสามดอกในนี่นะ
มันออกไปเรื่อย
นั่น มีแต่งามๆเลยมื้อนี้ซ่อนใส่ถุงมือมาเลยพี่น้องอัน อย่าถามว่าเป็นหยังคือใส่ยุงกินหลังมือ ยันมุดลิ้นตอดนะ อันนี้มาจอบหมูเก่า ขีดน้ำอยู่ได้
ๆพระช่วยยังบ่เห็นหง เขาลงเลยผู้ห้องพุ่นน่ะโอ๊ย
เข้าไปแล้วเขาหาบ่ทั่วบ่เบิดดอกมันมืด
ต้องเอาเลยจ้ะ
งามอีหลีพี่น้องโอ้ยสวยอยู่ มาเด้อเก็บเห็ดเด้อจ้าสี่มื้อแล้ว
ตกงามขนาด
ทำผลนะรอหนูด้วยนะ งามแฮง เอาเลยแม่ดอกจุ่มนะ จิ้มเลย ปานนั้นเพิ่นน่ะบ่อยากได้เสียมมา เก็บไปนำเลย พี่เดี๋ยวมาอีกแม่ โอ้เห็ดน่ะออกสามสี่มื้อแต่ว่าเห็ดออกเรื่อยๆพี่น้อง ยังบ่ได้มีตัวบานมื้อนี้หมู่นี้มีแต่จุ่ม พวงแตกอีก อันนี้บอนซ้อนปลูกไว้ เมื่อวานนี่นะปกนะปกดอกเดียว โธ่ งามเด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อเก็บเห็ดจุ่มเด้อ ขามันนะมันขาบ่เลิก โอ้ยเหียมือเหียตีนเด้ คันปลาให้บานคือสิดอก งามดีจุเจ้าสั้นบ่จัก เห็นแต่รถกระเจ้ามาหาเห็ดพี่น้องจอดไว้เต็มอยู่ บ่ได้มีแต่สำนีได้บอนอันซุ่มเฮาจอดรถก็มี มาเขาบ่นะเลี้ยวลงไปดู แม่นอยู่ ผู้เจ้าเขาเก็บเห็ดได้ค่ะแม่ ในนี่ได้ซะ ผู้ทางพุ่นน่ะจุ่มหน่อยหลายเมื่อวาน
โอ้โห หวาน
แปลนเออเติด
มันบานไปแล้ว
เอา อู้พี่น้อง
หวานบ่เห็นเห็ด
มันออกเป็นแปลนในเดินอันนี้
จุ่มบาน
เห็ดพี่น้องโอ้ยนี่นะลำเก่า มันแปลนนะผู้ใดกะไก่
บ่ได้เห็น
โอ้ยเห็นรถละโถขนาดเลยคนหลายหลาย เขาเอิ่นกันเซลๆอยู่เข้ามาหอดก้นเฮาอีก อ่ะดวงไพ่ดวงมันรุ่นรุ่น พี่แม่ มันยังมีบานเซยแถวนี้นะแม่ จะเปิดมาตามภูมิไม้นะ นี่
ยาไปเลี้ยงงัวแล้วก็บ่มาสนเรา
เราบ่ได้ส่งได้เมื่อวาน ไม่ใหญ่เลี้ยงงัวนะ แต่เราปล่อยว่าเฮ็ดผีหานี่แล้ว บัดหยาอ้อละมาอ้อในนี่เขาเพิ่นว่าผู้ไทยเด้อโอ้ยสอนบ่เป็นดอกพี่น้อง
ขอขี้ดังกูจะฝากเก็บไป
โอ้ย มุนแต่ดอกเฮ็ดนะ ป๊าดมีแต่เฮ็ด
ได้เก็บโถขี้ดัง
<laughs> ดอกน้อยเฮงพี่น้อง เฮ็ดปวกน้อยขนาด
เป็นว่าบ่งามมันก็ได้ อืม มันเอาคือสิงาม
เจ้าก็ใส่กระต้านะแม่มันบ่ได้แตกดอกเฮ็ดนะเปิดยัง
เอาเอาเอาเก็บเผาเก็บเผาเก็บ เลี้ยวก็บ่เห็นดอกเห็ดกะ เห็ดน่ะขยาอยู่ห้องหาบ่ทั่วเผา
มื้อวานมันบ่ได้พ่นมื้อวานทางหลังจีบแล้วเจ้าเอิ้นว่ามานะแม่
โอ้ยห้องดอกดำๆบักใหญ่อยู่หั่น
เลี้ยงบ่งามเด้อเฮ็ดอันนี้
จะปาดเลิกแล้วปาดทูกับขี้ดินนะ เมื่อละยากขูด
เห็นเฮ็ดบ่จ้ะ
เห็ดก็ได้ทออีหยัง
มันเหี่ยมือเหี่ยตีน
บอกกี้บ่วะ
แม่นติ เขาลงไปป่านะ ป๊าดพี่น้องเฮ็ดปวก บานถีบอยู่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเร็วๆแม่ ผู้มีรุ่น คนนะเข้ามาเต็มเบิดเลย มาเร็ว
กูว่าอยากลอกขึ้นไป
ป๊าดพี่น้องเฮ็ด
ป่าแล้ว
ป๊าดแม่ยายรุ่นจ้า มาพี่น้องมา ลุยแม่อะมีดนี่ งามดิ บานสำเห็นง่ายค่อยเนี่ยมาผัดขาวหุ่งอย่าคือดอกไม้นำ
ว่านนี่ใหญ่อยู่ได้เก็บแท้ โอ้ยเบิ่งบ่ทั่ว
โพโวเพเว
เราผู้ลัดงัวกันแล้วย่างอยู่แต่แล้วก็บ่ส่องเนาะ
เราบูหาเราวะเราบูเห็นหง เราน่ะบอกให้เฮาลงมาหาดอนนี่ เห็นหงน่ะไปหาหลอกบนนี้กูเราวะ
โอ้เก็บหน้าพออีเมยบ่ลงไป
เก็บก่อน โอ้เฮาน่ะบ่สร้างแต่มันเหี่ยมือเหี่ยตีนนี่แหละ
ดอกไม้
ดอกเฮ็ดพี่น้อง
คัดดึงเอาบดขึ้นบดทั้งอันนะ โอ้ มันบานเป็น เฮ็ดเพิ่น
นี่ตัดประทันใจ
มีตุ่มบ่เข้า
เจ้าถอกในใส่ขี้เหนียวมันนะ
เฮ็ดยากเด้
มันหลายเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งผู้ ลายขนาดนี้เลย
หลายให้เพื่อที่เต็มกระตา
เออหากมันดอกน้อยแล้วมันน่านได้หลาย จิ้มนะ ผู้ โอ้ปาดแบบนั้นติ ไม่ใหญ่เอ้ยดอกมันขาดออกจากกันเบิดเลย
จุ มันทำไม เฮ็ดยังไง หอมเลยเฮ็ดก็ได้ แดงเลย แทะว่าได้บะหรือพืชดิกูบ่เห็น ย่างอ้อมอยู่ได้แท้นี่นะ มันจะขันมาหาใหม่ ว้าสูดแล้วก็แตก มีดก็บ่เข้า
บัดปาดดินนะเขาเขาเด้ แบบว่าจิ้มตัวจุมันนะจวดจวดจวดเลยเด้ผู้อีแม่นะ เจ้าใจฮ้อน
เอาเอา
เก็บอยู่แล้ว
จักจักจะเอาไปจะเอาสูตรใดแตกคือเก่า
ป้าพี่น้องเห็ด มันกระสุบกระซวยจริงๆเลยคนมันมาอุ้ย อีแม่เขาเอ้ยมันเบิด มาเก็บยากอะไรแม่
เป็นอันจะเขาว่าจะตัดติมันเลาะดินนั่นเลย
เขาเจ้าตัดบ่เป็น นะหมุนเบิดละดอกเห็ดนะโอ้
บ้านแต่ว่านนั้นนะ
ป้าพี่น้องเห็ดฮ่าหมูในใส่กับโบเห็นเมื่อวานเนี่ยจุ่มจุ่ม
ชูเก็บใส่หาบ่
ผู้ผู้ผู้พี่น้องมีแต่เห็ดเนียมไปทางไหนก็ได้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บ่ได้เฮ็ดนมดอกมันมีเฮ็ดผัก
เห็ดบานแล้วเล่นในใจพุ่งหน่อยนะแม่ ผู้ผู้ป้าดทางหน้านะ ดวงเฮามือนี่เฮ้ ทับแท้ธนาเนาะ
พัฒนาเฮ็ดเถาบ่
เทได้เมื่อวานนี่หาสองคนอีจอยมันก็ขึ้นมานี่แล้ว คันเก็บเบิดเมื่อวานในมือนี้ได้สิได้เก็บ
เก็บมาใหม่
อันนี้ก็มือใหม่
โอ้ยใหม่กะเพื่อมาหดเฮือนเฮา จะใช้ไอ้เนี่ย
ตัวใดเอาบ่ได้ก็บอก
สะอาด
ป้าพี่น้องเฮ็ดเบิ่ง บัดนั้นนี่ผัดหมูใหญ่ได้ปะคันเฮาพอตัวมันเถานะ
เออ
บัดจุมันหายสิก็บ่เห็น
นมสี่ดอก เฮ้อ ประกันมาเก็บเฮ็ดเถา
หมูใหญ่ใหญ่บัดเฮาพอตัวเถาหั่นน่ะ สอนเฮ็ดเด้ ได้เป็นเสื้อปีต่อไป ขนมเขาเก็บเบิดบนในเถาเลยนี่ ป้าพี่น้อง บ่อนเก็บอัน จุ่มดำๆเมื่อวานนี้มันพ่นขึ้นมาใหญ่ไปเลย พ่อเฮ็ดคนก็มาบ่คน
เขาเบิ่งทางนี้
ปาดได้ฮอตเฮ็ดละโงก
มันเข้ามาแล้ว
ได้
นี่ไปเอาเงินเชือกจังหงามเฮาปอง
เฮ็ดพี่น้องเบิ่ง ทั้งอยากถ่ายคลิปทั้งอยากเก็บเฮ็ด มันเป็นยุ่มเป็นยุ่มพี่น้องเก็บ
เออมันเป็น
เนื้อเถา
ขนม
ไม่ใช่รุ่น ได้ดอกหนึ่งทางนั้น
แค่แค่ทางมันก็มีแต่อันบะบ่ายแล้วมันร้อนมันเลย
จนรังมันแดงเบิด
โอ้ยพองามๆเลยแหละ
แม่แม่เก็บก่อนเก็บทางใดก่อนเก็บทางนี้แล้วคนสิมาทางนี้ พี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ่งเห็ด งามอีหลีโอ้ย
นั่นนี่แหละอันนี้บ่ายหมู่ได้กะ
นี่ ใส่ของเราก่อนสนุก อือฮะ โอ้ยเตะ อ่า งามเด้อพี่น้องเด้อ กุ๊บเก๋วซ้ำนี่เนาะ ดอกขาวๆยาวๆ แตกข่อยว่า
โอ้ยกูอยากน้ำไปแม่แม่กู
บักหอยก็มี เก็บยากดีอยู่ในอุ้มน้ำ
อยากจะมาโกใหม่
โอ้ ไม่หัก
กระต่ายมันกันนะ
เป็นย่อมพี่น้องอันนี้ออกไกลๆคนทางเบิ่งมีซ้ำเลย้
โอ ย มันเถาลำบาก
ออกในข้างๆถาดเลย
ดอกน้อยๆ
อีเม
ไม่ใช่เห็ดแคลเซียมนะจ๊ะ
ตอนนี้สวันแยกกันกับอีแม่พี่น้อง อยู่คนเดียวจ้ะพ่อเป็นยุ่มยุ่ม งามอีหลีพี่น้องมันพวมจุ ท่านได้พ้นก็มี จะเหม็นว่าขายาว โอ้ย ผู้
มันอยู่
ออกมาแล้วพี่น้องแต่ป่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งกระตาเนาะเพราะว่าเฮาหาเห็ดมานี่มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่แล้ว ซ้อนมาหลอดตรวจป่าตั้งแต่มื้อแรก นี่พี่น้องอันนี้กระตาน้อยหอดบ่เต็มสามมื้อวานนี่ก็บ่ได้เต็มเด้ บ่เต็มก็ถือว่าหมานอยู่เทออกไปนี่ก็ได้หมอหนึ่งผู้เด้อไปแกงเนาะผู้หมานอยู่เด้อจ้าทั้งจูมทั้งบาน ท้องห้องออกออก มาสองกระตาเนาะใครแมนโฮมกันก็เกือบเต็มผู้ใดนี่ อันนี้กระตาไม่เยรุน
แต่จะเห็นเถา
ส่วนลายได้เป็นบานเด้อมือนี้เด้อ
บ่มีจุ่มคือวัน
พอมันออกมาหลายมือเลยเนาะ
มื้ออื่นแห่งสิเพาะแต่อร่นโคย
มืออื่นนี่พวกบานบาน บอนจุ่มก็ยังจุ่มอยู่ นี่พี่น้องโอ้ถือว่ามันอยู่ ทั้งมวนทั้งเมื่อยพี่น้องหามาหลายมือหิวข้าวแล้วมือนี้ได้เมื่อไวแต่เก้านั้นเมื่อนั้นจนว่า อยากสิบเอ็ดโมงคือมื้อวานนี่กะ มื้อนี้ไปป้องไผป้องมันแล้วก็เมื่อไผเมื่อมันเด้อเนาะ
ชุบนั้นน่ะโน่นพุ่นละ
บ่ได้พ้อกันเลยกับเขาเบากีเขาสวอนน่ะจักไผหมานก็เมื่อเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นละเนาะ
โอ้ยบุรหาขอโทษบัด
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คือศิลาเมื่อแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
อย่าหาเฮ็ดเลย สบายดีจ้า
ปะปะ
ใจกระตาโลนพุ่นละเฮ็ดสิ